ถักเชือกนะครับถักเชือกเป็นสร้อยข้อมือแจกนักเรียนนะครับ ในระหว่างที่ถักก็ ฟังเพลงเพราะๆฝึกสมาธิไปด้วยนะครับ เพลง พระเจ้ากรุงธนนะครับ พระเจ้ากรุงธนของคนไทยนะครับ เนื้อร้องทำนองโดยครู มหานะครับ ครูนริศนินขันนะครับบทเพลงพระเจ้ากรุงธนของคนไทยครับ พระเจ้าเมืองตาก มีนามว่าสิน กอบกู้แผ่นดิน ปราบอริสิ้น ให้พ้นถิ่นไทย รวมพรมเสนา รวมราชเนหา พญาพิชัย ทัพมาทัพช้างรุดไป ทัพรังให้ พญาอภัยภักดี จัดทัพตั้งค่าย รังไว้ในเมืองระยอง รวมพี่รวมน้อง ชาวจันทร์ระยองน้องพี่ ชาวเมืองจันทร์ไม่ซื่อ หาลือคนซ่อนกลไม่ดี เจ้าตากขับช้างสี เข้าตีจันท บุรี อนุสาวรีย์ วีรบุรุษ งดงามผ่องผุด กอบกู้อยุธยาธานี พระเจ้าตากสิน มหาราชรวมญาติน้องพี่ เพื่อปราบภัยรี อริราชที่มาย่ำยีดิน แดน ทรงรักหวงแหน ดินแดนขวานทอง รวมพี่รวมน้อง รวมป้องปกหกกกทั่วแดน ปราบปรามเจ้าฟาง เจ้าพิมายรวมไว้เป็นหนึ่งแคว้น สถาปนาดิน แดน แคว้นไทยกรุงธนบุรี อนุสาวรีย์ วีรบุรุษ งดงามผ่องผุด กอบกู้อยุธยาธานี พระเจ้าตากสิน มหาราช ร่วมญาติน้องพี่ เพื่อปราบภัยรี อริราชที่มาย่ำยีดินแดน ทรงรักหวงแหน ดินแดนขวานทอง รวมพี่รวมน้อง รวมป้องปกหกกกทั่วแดน ปราบปรามเจ้าฟาง เจ้าพิมาย รวมไว้เป็นหนึ่งแคว้น สถาปนาดินแดน แคว้นไทยกรุงธน บุรี ครับ ก็นะครับได้ไปอันนี้ <laughs> กว่าจะเสร็จหนึ่งเส้นนะครับ